ขอบพระคุณทุกๆข้อความนะครับมีควันหลงส่งข้อความมาจากทางมหาสารคามกันเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเบรกหน้าแล้วกันส่วนช่วงนี้นะครับเราไปดูคู่มันมวยไทยนะครับในเบรกนี้นำมาให้ชมกันสองคู่นะครับเป็นคู่มวยจากวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาในศึกจิตเมืองนนท์ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินขอบพระคุณคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับโปรโมเตอร์วันนั้นและก็ขอบพระคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับรวมไปถึงผู้บริหารทุกๆท่านช่วงนี้พร้อมแล้วกับคู่มันมวยไทยครับ
ร่วมสืบสานตำนานมวยไทยโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดคิดจะดื่มดื่มผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ ฟังวิเคราะห์มวยไทยทุกสังเวียนกดหกหนึ่งมิสเตอร์ป๋อง กดหกสองยศปรีดาแพรทองคำ
บริษัท เอส ซี พี Consultant จำกัดรับออกแบบรับเหมาก่อสร้างอาคารทุกชนิดบริหารงานโดยชัยยนต์สมภูงาโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด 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 เก้า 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 นี่เป็นมวยคู่ที่สามของรายการวันนั้นครับ มุมแดงก็คือทางด้านของหาญวัสวิคาออดิโอหรือว่าหาญสอสกรินคนเดียวกันนะครับเจอกับน้ำเงิน ก็คือรักเต็มร้อยวิสูตรเจริญยนต์ หานี่ลูกหลานจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอายุสิบแปดปีครับเจอกับรักเต็มร้อยอายุเท่ากันครับสิบแปดปีแต่มาจากอำเภอรัศดาจังหวัดตรังกรรมการผู้ชี้ขาด ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพรวงศ์ครับ เรื่องของอาวุธครบเครื่องต้มยำอยู่ที่มุมแดงครับแล้วก็เป็นการมาชกที่เวทีมวยราชดำเนินครั้งแรกของเขาด้วยครับ หานี่โด่งดังมาจากมวยจอตู้วิกเจ็ดสีครับแล้วก็มาชกลุมพินีอยู่บ้างครั้งนี้ครั้งแรกครับในการมาเยือนถิ่นราชดำเนินวิกแอร์ ตีเข่าซ้ายครับรักทางด้านของหาญครับ ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับแม่ฟันศอกซ้ายครับต้องระวังครับรักเต็มร้อยนี่ยกสามครับปล่อยตัวมาในยกสามนี่เสมอน้ำเงินอยู่ครับ มองอนาคตครับ เขาบอกว่ามวยประเภทอาวุธครบเครื่องต้มยำนะครับจะอ่อนซ้อมจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ้าวแข้งขวาครับจับได้ครับหาญน่ะล้ม รักเต็มร้อยน่ะล้มลงไปครับ ความพิเศษของคนคนหนึ่งอาจจะ ด้อยในเรื่องอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับในเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยอ้าวหัวทิ่มลงไปครับ รักเต็มร้อยอยู่ข้างล่างครับ ลุกขึ้นมาใหม่นี่ก็โตวันโตคืนครับเด็กคนนี้เป็นมวยที่ชกสนุกครับ ต้นๆก็ต้องทนรับอย่างนี้ไปก่อนออกแข้งขวาครับรักเต็มร้อยแม่หาญครับ สลับดอกแทงขวาครับแต่ว่าเสียหลักล้มครับ เตะตัดล่างแข้งซ้ายครับหาญกำปั้นขวาโดนซ้ายของหาญครับนี่แหละครับ โอ้อาวุธเยอะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรพญาไทนะครับของ เฮียชุนเกียรติเพชร ปล่อยตัวมาครับ ปล่อยตัวมาในยกที่สี่ครับแดงได้เปรียบ สามหนึ่ง ครับ ขาละครับ เข้าเขตทำงานของรักเต็มร้อยที่ต้องใส่เต็มสตรีมแล้วครับ กรรมการแยกออกมา อย่าลืมนะครับวิเคราะห์วิจารณ์รับข้อมูลทางโทรศัพท์นะครับผมวิเคราะห์เองครับแล้วก็ส่งถึงโทรศัพท์ท่านทุกวันครับรวมไปถึงมวยตู้เสาร์อาทิตย์ด้วยก็ดอกจันสี่แปดเจ็ดหกศูนย์แปดเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แทงขวาแทงซ้ายโต้ครับหาญ ตีขวาครับรักเต็มร้อยอีสานกับใต้ครับ อ่าตีได้ครับหาญครับ ไม่ยอมให้รักเต็มร้อยนะขึ้นคอครับนี่แหละครับดูการไล่แขนของเจ้าหาญเขา ตีเข่าซ้ายครับ อู้ยัดขวามาครับรักเต็มร้อยหาญโต้ด้วยซ้าย คอห้ามคอห้ามคอพับคออ่อนนะครับ อ่าตีเข่าขวาครับหาญโต้ทุกลูกทุกดอกอ้าวรักเต็มร้อยรัดได้ครับรัดได้แต่ไม่ถนัดนัก หาญยังไงครับโอ้โห โอ้ยุ่งแล้วครับแบบนี้ครับโดนหิ้วตีเข่าขวาครับรักเต็มร้อยโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับยุ่งแล้วครับเอาตีเข่าขวา หาญตีโต้ครับอืม ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับแบบนี้เดินลุยต่อครับรักเต็มร้อยหาญดักแทงเข่าขวาตีซ้ายครับอืม รักเต็มร้อยหมุนมาครับแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับ เดินครับแข้งซ้ายครับโอ้จับได้อ้าวหงายท้องครับหงายท้อง ลุกขึ้นมาใหม่ครับหาญโอ้อย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมครับแม่แต่การซ้อมอยู่ที่เพชรทางด้านของเพชรพญาไทนี่อ่อนเนื้ออ่อนเนื้อนมไม่ได้อยู่แล้วครับตีเข่าขวาครับรักเต็มร้อยตีเข่าซ้ายคืนครับหาญ ตีซ้าย รักเต็มร้อยโต้ครับมาหาญแทงซ้ายครับแทงขวามาครับรักเต็มร้อยแทงขวาอ้าวจับขึ้นคอได้ครับอ้าวหาญขึ้นคืน อ้าวแทงซ้ายครับซ้ายราคาครับ ดักแทงเข่าขวาโอ้โหดอกนี้แทงจึกเลยครับแทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับ รักเต็มร้อยแทงซ้ายโต้ครับหาญแทงซ้ายพยายามจะตัดล่างครับกำปั้นขวามาครับตีเข่าซ้ายครับหาญรักเต็มร้อยตีเข่าขวาแทงยัดเข่าขวาครับ หาญแทงขวาครับโอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าอ้าวต่างคนต่างแทงครับวันนี้สู้เข่าเลยครับหาญหนีไม่ออกมันก็ต้องสู้แบบนี้ครับ กลับมาภาคนี้โชว์ฟอร์มแจ่มมาตลอดครับโอ้โห แข้งครับอ่าติดเบรกรักเต็มร้อยครับด้วยแข้ง แทงเข่าขวาครับรักเต็มร้อย มีได้มีเสียครับยัดเข่าขวามาครับหาญโต้คืนด้วยซ้ายครับรักเต็มร้อยโดนแข้งซ้าย จับได้คืนด้วยแข้งซ้ายครับรักเต็มร้อย แทงเข่าขวาหาญตีเข่าขวาครับรักเต็มร้อยตีขวาครับก่อนจากครับโอ้โห มีโบกทางแดงบ้างโบกน้ำเงินบ้างนะครับสุดท้ายครับก่อนปล่อยตัวยกที่ห้าชิงดำครับ ราคาเสมอแดงอยู่ครับ คือทรงมวยความแข็งแรงนี่ รักเต็มร้อยครับแต่อาวุธนะครับ คือมวยมันต้องดูหลายอย่างประกอบนะครับมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างครับเสียทั้งเซียนมวยบนล็อกอาวุธบนเวทีอาการมวยนะครับหลายอย่างแต่ว่าถามว่าอาวุธนี่หาญได้เยอะไหมหาญได้อาวุธเยอะนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยมวยสมัยใหม่ก็ควรจะมีอาวุธครบเครื่องนะครับไม่ควรจะมีเข่าอย่างเดียวครับ แต่ว่าความแข็งแรงครับระยะหลังโอ้ยแข้งซ้ายขึ้นข้านก้านคอครับรักเต็มร้อยตีเข่าขวาครับยัดเข่าขวาหาญแทงซ้ายโต้รักเต็มร้อยแทงเข่าขวาครับอ้าวฟันศอกแล้วก็แทงเข่า รักเต็มร้อยตีครับอ้าวหาญโต้ครับ ไอเด็กคนนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับรักเต็มร้อยครับแต่ก่อนก็ถือว่า อาวุธน้อยครับณปัจจุบันก็มีศอกมีหมัดมาเสริมเยอะนะครับก็ต้องชื่นชมไปยังทีมงงทีมงานด้วยนะครับ ตีเข่าขวา ตีซ้ายโต้ครับหาญ กรรมการแม่ พอเริ่มที่จะออกอาวุธกันไม่เจ็บนี่กรรมการแยกทันควันครับแทงเข่าซ้ายครับ ออกแข้งขวาครับหาญครับ ถีบ เอาละครับคุมมาครับทางนี้คุมแล้วครับอืม ตีเข่าซ้ายครับรักเต็มร้อยอู้ทีมงานของ เสียนันวิสุทธิ์เจริญยนต์ครับบอกว่าต้องขยันหน่อยครับ ถีบซ้ายครับ ดักแทงเข่าขวาครับหาญ กรรมการแยกครับ ตีเข่าขวา ตีขวาครับอ่าหาญพยายามโต้แหมนี่เรียกว่าได้ดูกันเต็มอิ่มเลยนะครับ โอ้ยดักแทงขวาครับแทงขวาโต้ครับรักเต็มร้อยแม่ไล่แขนดีครับแทงเข่าซ้าย อ่าตีซ้ายครับก่อนจากครับ อ่ากำปั้นขวามาครับอ่าโดนแข้งซ้ายของหาญครับ แทงเข่าขวารักเต็มร้อยฟันศอกแม่คล่อมไปนิดเดียวองงัดศอกขวาครับอือหือ หาญหาญไม่ไม่เล่นด้วยครับไม่เล่นด้วยอ้าวลุยลุยเลยครับโอ้โหเอาละครับไม่รู้ก๊อกไหนแล้วครับก๊อกสามก๊อกสี่หรือเปล่าครับแทงเข่าขวาครับรักเต็มร้อยตีเข่าขวาหาญพยายามโต้ อ่าพยายามไล่ไล่แขนไว้อ่าตีเข่าขวาครับอ้าวเริ่มมาครับเริ่มมาครับตีเข่าขวาโอ้โห ไม่พระเจ้าประคุณโอ้โหจะมาจะมาครับโดนตัดล่างนิดเดียว เดินลุยต่อครับรักเต็มร้อยออกแข้งขวาครับหาญแทงเข่าขวารักเต็มร้อยตีขวาครับตีซ้าย และยังไงครับ โอ้จะยังไงครับก็หมดยกสิครับ โอ้โห ดูครับว่ากรรมการจะออกไปทางไหนยังไงครับโอ้โหไม่ผ่านครับทางด้านของเจ้ารักเต็มร้อยวิสุทธิ์เจริญยนต์ถือว่าคุณสมบัติความเป็นยอดมวยในอนาคตมีแน่นอนก็คือหัวใจที่สู้ไม่ถอยนั่นเองแต่ว่าวันนี้นี่เรียกว่าตามไม่ทันครับแพ้หาญบอสฟิกคาออดิโอไป